สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดียามแลงครับผม แล้วก็บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเฮาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ก็ สั่งร่องสั่งเสือเฮ็ดมาครับพี่น้อง นี่ครับ เสือเห็ดระโงก ที่ร่องปลูกนี่นะครับนี่ในกระเบื้องเฮานี่ครับมองเฮาปลูกดอกกระเจียวนี่นะครับ พี่น้อง กระเจียวมันเห็นปงอยู่ครับกระเจียวหวาน ครับ ที่ร่องปลูกนี่นะครับ ต้นเดียวนี่ละ กุกเฮียงกุกสะ กุกสะแบง ต้นสะแบงนี่นะครับพี่น้อง เห็นรวมมินี่ละเบิด ลองปลูกเบิ่งครับปีหน้ายังมาเบิ่งผลงานเบิ่งที่เกิดบ่เกิดได้ผลบ่ได้ผลปีหน้าอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เสือเห็ดเฮา มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องเกิดบ่เกิดปีหน้า นี่ครับพี่น้องอุปกรณ์ปลูกของเฮา เสียมดวงเดียวนี่นะครับ มีเสียมอันเดียวครับ กับเสือเห็ดครับ นี่ครับของสิปลูก รอบต้นสะแบงนี่นะครับนี่ เกิดบ่เกิดปีหน้าผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ ได้ผลบ่ได้ผลครับ ลองให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันครับว่าซื้อเสือมาใส่สิเกิดบ่เกิดผมก็อยากรู้คือกันล่ะครับพี่น้อง เห็นแต่เขา รีวิวครับ ใน เฟซบุ๊ก ว่าเกิดได้ผลอีหลี ผมก็สิลองเบิ่งคือกันครับบ่ให้เพิ่นตัวใดครับต้องลงมือทำครับ เดี๋ยวลอง ขุดกันครับพี่น้อง จอกลงจักหน่อยก่อน ครับพี่น้อง ผมก็จะขุดเป็นหลุมจังซี่ละครับ รอบต้นสะแบงนี่นะครับ เดี๋ยวขุดให้เบิ่งเป็นแนวทางครับนี่ครับ แนวทางของผมนะครับบนแนวทางของพี่ของน้องดอกผมปลูกในสไตล์ของผม นี่ครับ แกะเสือกมาแล้วครับ หอมอยู่ครับแต่ว่าหอม แนวได้ละผมก็บอกว่าถือคือกันครับที่มันหอมเสือเห็ดแนวนี่แหละครับผมก็จะปลูกมะนาวนี่แหละครับพี่น้อง หมองไรมีโพ่นมีหยังอย่างสิละครับนี่ที่ปลูกไว้ในนี่แหละครับ เกิดบ่เกิดจังได้ปีหน้าผมก็สิถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมขุดอีกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผมก็ขุดได้หลายหลุมเติบแล้วครับ มาหอดเงาย่อไปครับพี่ หลุมเล็กๆน้อยๆอย่างสินะครับ ปลูกลองเบิ่งตามสไตล์ของผมครับครับพี่น้อง นี่ครับ เกิดบ่เกิดจังไดผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งปีหน้าพุ่นนะครับ เร็วๆนี้คือสิบ่ทันหูเรื่องแล้วครับว่าเกิดบ่เกิด ครับพี่น้อง ครับเสือที่เราสั่งมา ลองสั่งมาทดลองเบิ่งก่อนครับ ร้อยหนึ่งครับ เกิดบ่เกิดจังใด สิใส่ รุมละ สองสามอันนะครับพี่น้อง ครับ ครับผมก็สิใส่หลุมละสาม สามหัวเสือครับ ครับ ถมดินไว้เล็กน้อย ปีหน้ารุ่นน้ำกันครับพี่น้อง ครับ ภารกิจเท่ามานี่ ดอกกระเจียวกับปลูกไปแล้วครับพี่น้องมองนี่ เป็นยังไงล่ะ ดอกกระเจียวกับเห็ดจักสิเกิดบ่เกิด ลองเบิ้งครับลองเบิ้ง ยังไงล่ะ เนี่ยมัด ที่แรกก็สามอยู่ครับเอาไปเอามาก็เหี่ยไปเลย สี่หานั่นหลุม เออเออเอา ใส่หลายเกิดหลาย ลองเบิ่งครับบ่ถนัดปานใดมือเดียว ครับ นี่ครับพี่น้อง มามาปลูกใส่กันครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็มาลุ้นน้ำกันว่าสิเกิดบ่เกิดปีหน้า ถมน้ำกันครับ ผมก็บอกว่าถือคือกันครับว่าสิเกิดบ่เกิด ถมไปน้ำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวปีหน้าเกิดบ่เกิดผมก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ผลบ่ได้ผลครับ ปีนี้ก็ให้เดี๋ยวลองมันทดลองมันครับผมว่าปลูกหน้าฝนมันสิเกิดดีครับ ผมก็สิลองเบิ่งคือกันครับดอกกระเจียวผมก็ปลูกลงไปเลยครับหมองนี้ เดี๋ยวถ้าดอกกระเจียวเกิดผมสิมาถ่ายให้เบิ่งครับ ป่านี่แหละครับพี่น้องหมองนี้ละคางกระเบื้องนี่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งแบบ ตรงไปตรงมาเลยครับเกิดบ่เกิด เพื่อบ่ให้พี่น้องเฮา ลงทุนหลายครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็ขอปลูกก่อนครับขอปลูกเห็ดก่อน เพาะเสือเห็ดก่อนครับพี่น้อง มือหนึ่งหมถนัดครับนี่ครับลุม ครับ เดี๋ยวปลูกแล้ว เป็นอย่างไรก็ทาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง ครับเราก็ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ มาหอดพี่ครับ ปลูกแต่พูนครับแต่ต้นใหญ่ๆต้นสะแบง มาหอดนี่ มาหอดประมาณสี่เมตรครับ ครับเกิดบ่เกิดกับปีหน้าหูเรื่องครับ ดอกกระเจียวกับปลูกไปแล้วครับแต่ที่เกิดบ่เกิดถ้าเกิดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับดอกกระเจียวก็ได้ กระเจียวหวาน กับปลูกครับ รวมอยู่นี่เลยแล้วครับ เสื้อเห็ดตะโงกกับปลูกครับ บ่ฮู้ว่าอันใดสิเป็นจังไดล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ ฝากติดตามช่องสบายสบายลูกอิสานในเด้อครับ พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ